เป็นหนังผีที่ผีไม่น่ากลัวเลย หนังผีทั่วไปเนี่ยจะเป็นคนเนี่ยหนีผี แต่ว่าในหนังผีเรื่องนี้คนเนี่ยจะวิ่งหาผี สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Ghost Lab ค่ะ ฉีกกฎทดลองผีค่ะ
กูว่ากูเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ว่าว่าผีมีจริง
กูเอาด้วย
อีกนิดเดียว ผมกำลังจะทำให้ผีปรากฏตัวได้ละ
ประตูความลับจักรวาลแม่งเปิดขึ้นต่อหน้าพวกเราแล้วเว้ย ความอยากรู้ของกูมันหยุดไม่ได้แล้ววะ
กูไม่หยุด
มึงแน่ใจใช่ไหมว่าโลกหลังความตายมีจริง กูจะเป็นคนข้ามไปเอง
ถ้าพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นผลงานของค่าย gdh นะคะ โดยผู้กำกับอย่างคุณก๊อฟปวีนะคะ ที่เคยสร้างผลงานที่เขาเรียกว่ามาหลายเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่น Body ศพสิบเก้า สี่แพร่งตอนยันสั่งตายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานที่ชอบมากๆเลยนะ ก็คือห้าแพร่งนะคะ ในตอนที่มีชื่อว่าหลาวโชโอนนะคะ ตอนนี้ก็แบบชอบมากๆเลย ก็คือว่าแต่ละเรื่องนะคะ ที่คุณก๊อฟทำมาเนี่ยก็จะเป็นแนวสยองขวัญแนวเกี่ยวกับผีนะคะ มาเรื่องนี้ค่ะ ก็เกี่ยวกับผีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูเรื่องย่อกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับเรื่องย่อ Ghost Lab นะคะ เรื่องย่อนะคะ เขาก็จะเล่าค่ะ เล่าถึงหมอกล้าค่ะ หมอกล้าโดยแสดงโดยคุณไอซ์พาริสนะคะ และหมอวีค่ะ ที่แสดงโดยคุณต่อธนภพนะคะ หมอสองคนนี้นะคะ หมอกล้ากับหมอวีเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะ เป็นหมอทั้งคู่ วันหนึ่งนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในโรงพยาบาลคือทั้งคู่นะคะ ก็คือพบเห็นผีด้วยตาตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะ ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องการหาคำตอบค่ะ หาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องผีแล้วก็พิสูจน์ค่ะ พิสูจน์เกี่ยวกับโลกหลังความตาย มันพิสูจน์ไปจนถลำลึกแบบสุดโต่งสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ขอเล่าแค่นี้ละกันไม่สปอยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงต่อ ให้เข้าไปดูที่ Netflix นะคะ สำหรับเรื่อง The Ghost Lab นะคะ ที่เจชอบสำหรับภาพรวมๆของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ พล็อตดีค่ะ พล็อตดีมาก พยายามที่จะฉีกความเป็นหนังผีแบบแบบคนไทยออกมานะคะ ในรูปแบบใหม่ แล้วก็ไอเดียเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องผีในเชิงวิทยาศาสตร์ การเอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์เรื่องผีนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมคือลำดับภาพดีมากเลยนะคะ ชอบช่วงแรกของหนังที่มันทำออกมาดูน่าสนใจ โดยการจับประเด็นที่มาเล่นได้อย่างน่าสนใจนะคะ หนังผีทั่วไปเนี่ยจะเป็นคนเนี่ยหนีผี แต่ว่าในหนังผีเรื่องนี้คนเนี่ยจะวิ่งหาผีนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าผีนั้นเนี่ยมีจริงหรือเปล่า และปรากฏตัวได้อย่างไร ทุกอย่างเนี่ยก็สร้าง question mark ขึ้นมานะคะ หนังเนี่ยก็จะเล่าโดยการสืบต่างๆ แล้วก็การตั้งสมมติฐานขึ้นมานะคะ โดยการอาศัยความเป็นหมอเข้าไปเนี่ยนะคะ เพื่อพิสูจน์ในหลักวิทยาศาสตร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะ นั่นคือ location ค่ะ location การใช้โรงพยาบาลค่ะ หนังในเรื่องนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ อยู่ในแลบเนาะ ซึ่งตรงนี้ทำเล่นได้ดีนะคะ เพราะสถานที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่สร้างความน่ากลัวให้กับเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เจ็บจนถึงล้มตายนะคะ ตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ บวกกับมีความที่ผีโผล่แบบบอดี้ศพสิบเก้า เราได้กลิ่นนี้เข้ามานิดนึงนะคะ ตอนกลางเนี่ยจะต่างจากช่วงตอนแรกโดยที่ตอนแรกเนี่ยจะใช้หลักของวิทยาศาสตร์ศัพท์วิทยาศาสตร์เยอะมากนะคะในช่วงตอนแรก พอตัวละครเนี่ยมีการเดินเรื่องวิทยาศาสตร์ไปจนตันในช่วงกลางนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแนวในการตั้งสมมุติฐาน โดยใช้ความรู้สึกบวกกับทฤษฎีนะคะของวิทยาศาสตร์เหมือนปนๆกันนิดๆนะคะ โดยใช้หลักวิทย์เนี่ยมาพิสูจน์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่หลุดคอนเซปต์นะคะอีกอย่างหนึ่งที่มีความชอบนั่นก็คือนักแสดงค่ะ นักแสดงต้องบอกว่าเล่นดีทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องไอซ์พาริส หรือว่าจะเป็นต่อธนภพ สิ่งแรกเลยเนี่ยที่ชอบมากๆนั่นก็คือน้องต่อธนภพนะคะ น้องต่อธนภพเนี่ยเขามีการเล่น react หลายอารมณ์หลาย emotion นะคะ โดยไปมันมีความพีคของตัวละครหมอวีอะนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกๆเราจะเห็นเวลของเขาเนี่ยอยู่ระดับหนึ่งแล้วไต่ขึ้นไปนะคะท้ายเรื่องเนี่ยเวลทะลุทะลุทะลุไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมี emotion หลายอย่างค่ะในตัวของ character ของหมอวีนะคะ ที่เป็นตัวหลักของเรื่องนี้นะคะ จะมีทั้งอารมณ์หลอนเสียใจ มีการแสดงลูกบ้าที่มันแบบถึงแก่นของตัวละครตัวนี้ออกมาได้ดีมากเลยนะคะในเรื่องนี้มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือจะมีฉากเซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์คนดูนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยตกใจไปกับเนื้อเรื่องที่เรื่องต้องการดำเนินต่อนะคะ ก็ ก็จะเกิดสถานการณ์บางอย่างในภาพยนตร์นะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบ โห เอางี้เลยเหรอ ตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ใครอยากจะรู้ก็ต้องไปดูในเรื่องนี้กันเองนะคะ ต้องมาพูดถึงจุดเสียหายกันดีกว่า <laughs> จุดเสียหายของเรื่องนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะ หลายจุดเหมือนกันนะคะ จุดแรกเลยเนี่ย เป็นหนังผีที่ผีไม่น่ากลัวเลยอะ <laughs> เป็นหนังผีที่มันเป็นออกมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร เป็นหนังผีที่ใช้ skill หลอกแบบ basic อะนะคะ เป็นจังหวะหลอกแค่หนึ่ง step อะ เป็นแบบ jump scare ค่ะ เป็นเหมือนผีตุ้งแช่ ซึ่งเรารู้สึกว่า gdh เนี่ย แล้วก็ชื่อผู้กำกับเนี่ยเขาจะมีการลูกเล่นในการหลอกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ตรงเนี้ยเจก็ว่ามันทำไม่ได้ค่อยน่ากลัวนะ ในความรู้สึกไม่ได้แบบรู้สึกกลัวเลยนะคะ อีกอย่างนึงค่ะ ที่เป็นจุดเสียหายนั่นก็คือรายละเอียดบางอย่างค่ะ ในความไม่สมเหตุสมผลนะคะ เช่น สิ่งที่ ปรากฏการณ์ต่างๆที่ผีกระทำมาอะไรประมาณนี้มันดูเยอะเกินไปกับคำว่าพิสูจน์แล้วอะมัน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  step มันคือมันเกินคำว่าพิสูจน์แล้วอะซึ่งตรงนี้เจก็รู้สึกว่ามันขาดความเป็นสมเหตุสมผลไปนะคะตรงนี้ก็เป็นจุดเสียหายอย่างหนึ่งที่ภาพยนตร์ทำพลาดเรื่องนี้ทำพลาดออกมานะคะ อีกอย่างหนึ่งตอนท้ายค่ะทุกคนเป็นกระแสในโซเชียลอย่างมากนะคะพูดถึงเรื่องตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเจมีความรู้สึกมันไม่ค่อยพีคอะมันเหมือน ช่วงแรกของหนังมันก็ตีตีเวลมาตีเวลมาเรื่อยๆจนแบบพอจุดสุดท้ายของหนังเนี่ยค่ะช่วงท้ายของหนัง part ท้ายอะนะคะมันรู้สึกว่า มันมี feel กลิ่นของความแอคชั่นน่ะที่มันเข้ามานะคะซึ่งตรงเนี้ย มันก็รู้สึกหลุดโลกไปหน่อยในความรู้สึกเจนะคะตรงนี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดเสียหายที่แบบเสียดายจังเลยอะเสียดายจุดตรงนี้จังเลยนะคะ อ่าถ้าพูดถึง Ghost Lab นะคะมีความหวังไว้สูงกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะนั้นเจให้ไปกี่คะแนนดีล่ะ ให้ไปเจ็ดเต็มสิบละกันค่ะสำหรับเรื่อง Ghost Lab นะคะดูสนุกค่ะพล็อตแปลกใหม่แล้วก็อีกอย่างนึงยังขาดความน่ากลัวอยู่นะคะแนะนำเลยค่ะน้องๆที่จะดูเรื่องนี้นะคะให้ใช้หูฟังดูนะคะแล้วก็เพิ่มเสียงให้สุดเลยนะเออเปิดให้สุดเลยนะคะเราจะได้ยิน sound ของหนังชัดเจนมากขึ้นนะคะตรงนี้ผู้กำกับก็น่าจะต้องการนะคะเพื่อสร้างความน่ากลัวขึ้นไปนะคะแต่อย่างที่บอกแหละมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะแต่ว่าเพิ่มเพิ่มอรรถรสในการดูแล้วกันนะคะให้มันมันเนาะอีกอย่างนึงเนี่ย ต้องให้นิยามกับเรื่องนี้เลยนะคะว่ามันไม่ใช่ความจุดขายของเขาเนาะมันเขาไม่ได้ต้องการขายความน่ากลัวของผีแต่ว่าเขาต้องการขายความน่ากลัวของคนที่อยากเห็นผีแบบสุดโต่งอะซึ่งมันแบบมีความ dark อยู่นะคะของจิตใจมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเจว่าเขาอะผู้กำกับคงต้องการสื่อแบบนั้นนะคะตรงเนี้ยก็แบบ เสียดายอะเสียดายตอนท้ายเรื่องนะคะแต่ว่าก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะยังดูได้อยู่นะคะแล้วก็ เชียร์นะคะให้ทุกคนเนี่ยสำหรับใครที่มีเวลาว่างนะคะไม่มีโปรแกรมไหนจะดูนะคะ Ghost Lab ก็เป็นเรื่องนึงค่ะที่แนะนำให้ดูในระหว่างวันหยุดนะคะรับรองว่าทุกคนจะแปลกใหม่ในสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยได้เสพมานะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็ฝาก Like and Share ด้วยนะคะแล้วสำหรับใครที่ไม่เคยติดตามนะคะฝากกด Subscribe สำหรับช่อง Lemonseed ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก Follow ไปที่ Facebook ชื่อเพจเหมือนกันนะคะ Lemonseed นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า